ตะการแฮซิ่งครับเนี่ย แคนโทลากินทุกรางวัลเลยครับตะการแฮซิ่งครับเนี่ย นะ ทรงพลครับทรงพล แหมภาษาอังกฤษฉันอ่านไม่ออกเนาะ
สวัสดีครับผม
สองเพครับทรงพล
ตานายห้วยราชครับมารายงานตัว
พี่ต้อมครับพี่ต้อม
ติดตามครับผมทางช่อง YouTube ถ่ายตะลอนตะลอนครับตานายห้วยราชครับ
มาต้อมมียาแข็งไหมมาต้อม
ทางเพจเท่ากับตานายพาตะลอนครับผมพี่น้อง
เอาทั้งคืนมีไหมครับ
คือเก่าครับผมพี่น้องพาพี่น้องตะลอนมาไกลอีกแล้วครับ
พี่ป๋อโชคชัยครับ โคราชบัดเองไงพี่ป๋อโชคชัยอ่ะ
สุรินทร์ครับผมพี่น้อง
มันมานะพี่
มาจังหวัดสุรินทร์ครับผม
วันนี้โคราช บุกสุรินทร์นะครับเยอะแยะ
อำเภอเมืองครับ
ตาคำครับ
จำซื้อบ้านบ่ได้คือเก่าครับผมพี่น้อง
ตาคำบ้านลุ่น หนึ่งแพครับ
เพิ่นบอกว่ามีป่าใหญ่ครับ เลยต้องมาครับผมนี่กำลังจับสลากกันอยู่ครับ
ไปเนาะ
นำทีมโดยหาบอยมูลงนี่ก็น็อตออนิวครับผม
พี่เล้งครับพี่เล้ง
มือนี้เจียนแหน่นี่เจียนดังๆมาหลายนะครับผม
สุรัตน์ สุรัตน์ทองอุ่ม
ตัวสารทิศเลยครับ
สองแพนะครับ ช้าช้าช้า
มาหลายมาหลายครับจอนนี่บาตันโอ้ย
อภิหารครับ พี่หาร
อันที่เอ้ยซื้อไปนี่
โอ้ฉายาเรียกไม่ได้นะชื่อนี้
บ่เบิดครับผมพี่น้อง แต่เพิ่นบอกว่ามี
อภิหารพี่หาร
ของไงครับ
ปอนดูมาครับปอนดูมา
นี่จับสลากกันแล้วครับเริ่มลงมากันแล้วครับ
โอ้ยทำไมต้องว่าใจแหงเอาแหมานะ
บัตร 800 บาทครับผม
หนึ่งแพ้ครับพี่เจ๊กพี่เจ๊ก
ติดตามครับ บัตร800 บาทมื้อนี้ สิเป็นยังไงครับผม
โอ้ย
อีกบ่โดนครับนี่เริ่มทยอยลงมากันแล้ว
สมศักดิ์ครับ โอ้
มา
ยภาษาอังกฤษเนาะ
พี่น้องเว้าโดนหลาย มันลายครับนี่ก็จะลงมากันแล้วครับผมนี่
จบป.6 เลย
ซุ่ม
พี่อุดมครับ
ผู้ใดจับสลากก้อนแล้วได้มองได้บอลแล้วก็เข้าหามองหาบอลครับลงมาแล้วครับผมนี่
ใครอีกนี่ หลังคาซิ่งครับ 5 แพครับหลังคาซิ่ง
เอา มาแล้วครับผมติดตามครับอีกบ่โดนครับพี่น้อง
วัยรุ่นหมู่10
อึดใจเดียวครับผม
เขาเป็นหมู่ 9หมู่
มันสิระทึกซ้ำใดครับ
5 แพครับ
ของใหญ่สิใหญ่ซ้ำใดโปรดติดตามครับผม สิมีจักตัว
ป่าวิเชียนครับป่าวิเชียนหรือว่าป่าโชควิเชียน
มาพี่น้อง เริ่มมากแล้วครับผม
มาเทศสมานเยอะ
อีกสักครู่อีกสักครู่
ป่าโชคป่าโชคป่าโชค สอง
เอ้า
หนุ่มครับหนุ่ม กี่แพ้เนี่ย แพ้เดียวแพ้เดียวหนุ่มหนุ่ม มา
พร้อมครับผมพี่น้อง เริ่มลงมาครับผม เอา จับจองสถานที่จับจองเบอร์ครับ ระทึกแท้เพิ่นบอกระทึกแท้ครับ โปรดติดตามครับผมมือนี้
แสบครับแสบสองแพครับ
เริ่มแตกลงมาแล้ว อีกบ่โดน
แสบครับเสียแสบอยู่ไหนครับเสียแสบ
รอครับรอ
เสียแสบสองแพ
สิระทึกสำใดครับผม แค่ตอนนี้ก็เรากำลังอยากหาบ่องหาบอนหาเบอร์กันครับ
เอาเสียแสบนะครับ หนึ่ง
เงา ย่ามสีเอาย่ามสีนับคือเดียวบัด ตั้งดูและดินี่ดูและดินี่ <laughs> พี่น้อง เริ่มนับนี่บอกว่าเดียวทันทีเลยครับ
เอาครับ นับ หนึ่ง สอง สาม
สามแล้วสามแล้วบ่มีเดียวแล้วจัดไป
ทุกท่านนะครับ
มา เอา จวด จวดพี่น้องติดตามครับผมมันจีระทึกซ้ำใด โปรดติดตามครับผม
โดนแล้วครับคุณโดนแล้วโดน
ยังเงียบยังเงียบคือทั้งไหนโดน
ฝั่งนู้นโหแล้วตรงไหนนะ
พี่น้องทั้งไหนโดนงานเขาเฮา อยู่พิษมองอีกแล้ว
นี่ดนตรีคุณ
โอ้มันมักโดนตีดิงานเขาครับผม บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อแนวนี่ แลนตาปีนอีกแล้วนี่ ยังรออยู่ครับพี่น้อง รอใจเย็นๆครับ เสียเขียวเสียเขียวครับผมพี่น้องพี่น้องครับผม เสียเขียวส่งหยิถือครับผมพี่น้องเข้ามา นี่
เสือเขียวเสือเขียว
เอาเสียเขียวนี่ครับผม
แหขาวนั่น
สาว สาวครับผมสาวรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นระทึกมันกินระทึกบ่ มันอยู่ตัวน้อยตัวใหญ่เห็นแผงครับผม โอ้กระเจ้าของสีบ่ปันใดครับโอ้ย
โอ้ยก็มีไหว
ฮะ
มีไหว
บึกไหวบ่ไล่ลงไปแล้วครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต่
ยังบนตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ ผมคิดว่ายังบ่ใหญ่ครับผม
บ่ใหญ่ปานใดดอก
เอาสาวขึ้นไป สาวไหมครับผมสาวแล้วอู้เห็นแผงแล้วครับผม
โอ้คืออยู่
ฮะ20ได้ปะ
พอเถอะ
<laughs> ยังบ่ถึง20อีกนะ เอาเท่าไหร่ก็ต้องเอาก่อนครับผม800 บาทครับ ทั้งในห้อง เสียงคนห้องหรือเสียงในเพลงเนี่ยนี่
เสียงในเพลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมก็จำไม่ได้นี่ผมก็ฟังบ่ออกนี่นี่โอ้ยดินครับผมยังไม่ได้มันยังแห้งอยู่ ถึงที่ตัวน้อยครับถึงที่บ่แม่นตัวใหญ่ก็เอาเล็กยากอยู่ครับผมเพราะว่า
เอาฟัง
ยัง แห้งมันยังมีแรงมันยังดันได้อยู่ครับผม มาสาว สาว สาว ตัวแรกครับผมตัวแรกยังไงซ้ำใดจำหางได้แล้วโว้ย
ถึง10 โลวะน่ะ
บ่ถึง10ดอก
โมยไงนะครับผมของหน่อยอยู่เอ้ยมา เมื่อกี้เพิ่นบอกว่ามีการตกแพก็ตกเรือครับผม เรือเขียวๆครับไม่รู้ว่าผู้ใด นี่ลงไปในน้ำนี่ครับผม เดี๋ยวลุ้นมาลุ้นกันครับ ว่าแล้วไม่ได้ช็อตตกแพตกเรือน้ำกระเจ้าเลย น่าจะตัวใหญ่ครับผม น่าจะตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่ครับ ติดตามครับผม โอ้เมียแลน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับผม โอ้เมียพี่น้องเมีย มา ใจเย็นใจเย็น เพื่อจะดึงลิสีซ่อนครับใจเย็นครับผม ติดตามครับผู้ใดเป็นเยอะแพ้ขาวก็ถือว่าท่าน แพ้ขาวก็ถือครับผม อยู่ใกล้กัน เอาไปแล้วเอาก่อกันเมื่อวานนี่ สงสัยสิก่อกันครับ ก่อกันแล้ว <laughs> เอาจังได เอาจังไดครับผมก่อกันแล้ว โอ้มันได้ช็อตโดดน้ำผมมาได้ครับ
มันดึงกระชากลงมา
รอครับ สรุปแล้วตัวเดียวกันหรือว่าคนละตัว
น่าจะตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันบ่
แม่นเพราะ
บ่วันครับผมจังหนาเขานี่
มันดึงแพเขียวนั่นตกน้ำลงมา
มาลุ้นครับผม
เฮ็ดจังได
คือบังสันเนาะบานเฮาคือจิบ่ได้ช็อตน้องบาน
ชุมนุมกันยังไงบัด มุมกล้องก็เป็นจังซี่เนาะ
พี่น้อง งานเข้าแล้วครับยีได้ง่ายมุมอีกแล้วผมมุมง่ายมันนี่3-4เที่ยดินี่ เอาพี่น้องเอา
ได้ครับสวยอยู่สวยอยู่
ตัวเดียวกันมันบ่ว่าวัน
ตัวเดียวกันครับตัว้เดียวกัน
อุ ยตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับอุ้ยพี่น้องครับผม ใหญ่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  อุ้ย เอาขึ้น ขึ้นบ่ขึ้น ขึ้นบ่ขึ้นครับผม โอ้ยใหญ่ใหญ่ครับ
จะได้ครับมัดหางก่อน
เอาขึ้นบ่ขึ้นครับ ใหญ่มุมครับผมพี่น้องมาเฮาใหญ่มุม โอ้เพียงก็ได้เปิดแห้งเนาะ อย่าเปิด ใกล้แล้วครับเพิ่นมันหางอยู่ครับผมเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใหญ่จำใด แสดงว่าตัวเดียวกัน สองคนนี่ตัวเดียวกันครับที่แรกวันคนละตัวครับผม มีห้องอีกครับผมมีห้องทั้งบุญอีก สิได้แล่นตาปีนอีกแล้วเอางัด งัด งัดครับผมเร็วๆสิได้แล่น เร็วๆเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วสิได้แล่นอีกนี่ข้างบนห้องพี่น้องครับผม ผมต้องคุ้มให้เพื่อนเอาขึ้นได้เร็วๆครับผมต้องมี กิจกรรมได้แล่นเอา ขึ้นอืด <laughs> รุ่นเร็วๆครับผมเพราะว่าผมต้องแล่นอีกแล้วนี่ทั้งบุญห้องครับผม พ่อขึ้น เมื่อทั้งบุญจะซ่อนเหียครับ ดึง งัด งัด เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆสิได้เล่น <laughs> ขึ้นได้บ่ได้ครับผมพี่น้องจะขึ้นได้ขึ้นบ่ได้เอา ขึ้นได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นได้ขึ้นบ่ได้เบิ้ง ขึ้นได้ละยังแต่งัดลงได้เรื่อยครับอืดอืด ใหญ่กันใหญ่ทั้งปุ่นห้องครับผมพี่น้องผมอยู่บ่ได้ครับ อยู่บ่ได้ครับผมมา